สวัสดีค่ะวันนี้ยังพี่สิมะ ขั่ว ดักแด้ ขั่วดักแด้ค่ะพี่น้องซื้อซื้อมาเมื่อวานนี่ยังพี่ก็เลยสิมาขั่ว อืม เปิดแก๊สก่อนค่ะ แก๊สเปิดแก๊ส ดักแด้ใส่เลยค่ะ อย่างพี่สิใส่ใบเตยน้ำค่ะ เพิ่มรสชาติความหอมนะคะ ใบเตยก็เอามาจากข้างบ้านนี่แหละค่ะ ใส่เลยค่ะ พี่ก็จะปรุง รสดี เติมรสดีลงไปค่ะ แล้วก็ น้ำปลาดีกว่านะคะ ปลาหน่อยหนึ่ง เพิ่มค่ะ หน้าตา ขั่วแดงๆค่ะ คั่วให้แห้ง ค่ะ ให้น้ำมันแห้งขึ้นละค่ะ รอค่ะรอ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ ไปเก็บ ตักใส่จาน อย่างนี้เลยค่ะน่ากินวะค่ะ มาค่ะ ไปกินขั่วดักแด้นำกัน ชิมกัน รสชาติดีค่ะ